นักเรียนหลายคนบ่ ค่าสอนเกือบหมื่น โอ้ ถือว่าโชคดีนะได้ค่าสอนหลายเนาะ พอได้ อ่า ค่าอาหารการกิน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ก็โชคดีไปแล้วได้หลายปานนั้น อะไรนะ แต่ละมื้อเจ้าได้เงินจักกีบ เจ้าเฮ็ดงานหยัง กินกับนอนบ่ เลยยัง โน้ เลยยังไปสอนอยู่ อ๋อ ดีแล้ว ไปสอนแล้วยัง อืม รอท่ากินข้าวนำบ่าวเป็ดเด้อ กำลังสิแล้วนะ เฮ็ดบ่แจ่ว จ้ำบ่แจ่ว อืม ไปเอาถ้วยติมา ข้อยสิปรุงแจ่วให้ไป ถ้วยน้อย อืม บ่าวเป็ดก็ไปเอาถ้วยเนาะ รอ เพราะว่าปิ้งกบปิ้งเขียดก็ อืม เหลืองแล้ว เริ่มสุกแล้ว บ่าวเป็ดไปเอาถ้วยมาสิปรุงแจ่วให้เพิ่น บ่าวเป็ดสิกินข้าว พอดีสามสิบนาทีปิ้งกบปิ้งเขียดพอดีสุก อืม ยังได้ค่าสอน ไม่ถึงห้าคน แต่เงิน เอฟ ซี เยอะมากที่สุดในโลก อาหมวย กินกับนอนก็มีเงินเติมเน็ต <laughs> โอ้ โชคดีแล้วเนาะ ทางพี่หวาย บ่มีซั้นแหล้ว คันว่าหา ต้องหาจั่งสิมีเงิน <laughs> จั่งสิมีเงินเติมเน็ตเนาะ แต่ว่าความสามารถของแต่ละคนก็บ่คือกัน ความสามารถของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ จั่งใดก็สู้ซนไปนำกัน นี่ก็เฮ็ดไป เฮ็ดคลิปไลฟ์สดไปมื้อมื้อไป พอได้ทักทายสำบายดี พอได้เว้าโอ้ลมกันไป จั่งใดก็ขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ แต่แม่เก่งมาก แต่งงานอายุน้อย แต่ก็มีเงินซื้อที่ดินเยอะมาก เมื่อเช้า เอฟ ซี ให้มาสองร้อย มีใครได้เงินแบบอาหมวยบ้าง อิอิ ไป ไปนั่งอยู่ แป๊บหนึ่งก่อนเด้อ ไปเฮ็ดแจ่วก่อน ให้บ่าวเป็ดเว้าท่า สวัสดีน้องเมฆหน่อยติ สบายดีเด้อน้องเมฆเด้อ มากินปิ้งกบนำบ่าวเป็ดติ โอ้ ว่าจั่งซี้ล่ะ
สวัสดีน้องเมย์มากินปิ้งกบนำบ่าวเป็ดเด้อ
บ่าวเป็ดสิโม้บิงบงให้ฟัง ไปเดฟเอาขนออกไป ขนอหวานตัวลาย
อืม บวงบ่มามันเฮ็ดจั่งใดสิมีอันนั้นสด อืมอยู่ ไป นั่งกินอยู่หั่นบ่ เอาปงใส่หม้องจะนั่งแหละตัวนั้นจะเอากระสอบปูนั่งอยู่หั่นเนาะ ไป อืม เอาติ หันเอาหันลงปูลงก่อนติ เออ เอาหันปูหั่น อืมตัวนี้ก็เออปูใส่หั่นน่ะปูลงหั่นน่ะ อืม อะ
มา